คณะกรรมการธรรมาพิบาลจังหวัดหรือเรียกโดยย่อว่ากทจคือคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช2534และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่7พุทธศักราช2550โดยมาตรา55ทับ1แห่งพระราชบัญญัติได้กำหนดให้มีกทจในทุกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานคร เพื่อทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภาร,รกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยองค์ประกอบของกทจจะประกอบด้วยผู้ตรวจราชการสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีซึ่งมีเขตอำนาจในจังหวัดเป็นประธานผู้แทนภาคประชาสังคมผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารและผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนเป็นกรรมการ กรรมการจะมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ3ปีนับแต่วันที่ประลัดสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศรับรองรายชื่อรกรรมการเป็นรายจังหวัดกรรมการซึ่ง้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับการสรรหาอีกได้แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อ,อกันเกิน2วาระไม่ได้ทั้งนี้จำนวนกรรมการในกรทจให้ถือเกณฑ์จำนวนอำเภอของแต่ละจังหวัดซึ่งจะมีจำนวนกรทจตั้งแต่14-20คน สำหรับอำนาจหน้าที่ของกทจตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการธรรมาพิบาลจังหวัดพุักราช2552และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2พุักราช2554ข้อ22กำหนดให้กทจมีหน้าที่ซ่อส่องการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหากิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในกรณีที่พบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับหรือมีกรณีทุจริตเสนอแนะแนวทางการปฏิบัติและการส่งเสริมตามหลักคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาพิบาล เพื่อการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานของรัฐในจังหวัดติดตามผลการปฏิบัติตามมติกรทจแต่งตั้งที่ปรึกษาด้านวิชาการการประชาสัมพันธ์หรือด้านอื่นๆจำนวนไม่เกิน3าคนและเผยแพร่ผลการปฏิบัติหน้าที่ต่อสาธารณะตามที่เห็นสมควร ทั้งนี้เรื่องที่กจอดําเนินการสอดส่องได้แก่แผนง,งานหรือโครงการของจังหวัดและอุ่มจังหวัดแผนง,งานหรือโครงการของส่วนราชการในจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจและอื่นๆและการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหนี่ของรัฐในจังหวัดหรือเรื่องร้องเรียนสำหรับกลไกการปฏิบัติงานของกจหากกจ สอสอแผนง,งานหรือโครงการของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐในจังหวัดแล้วพบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือมีกรณีทุจริตให้แจ้งส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐนั้นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และให้รายงานผลการดำเนินการต่อกทจภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งหากไม่ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ให้ประธานกทจแจ้งมติกทจ ให้ประลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทราบเพื่อรายงานต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดดำเนินการต่อไปนอกจากกลไกการปฏิบัติงานดังกล่าวกทจโดยสำนักงานประลัดสำนักนายกรัฐมนตรียังได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐหรือ MOU ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยเน้นการปฏิบัติงานร่วมกันด้านการป้องกันและป้องปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเป็นหลักซึ่งถือเป็นความร่วมมือในการที่จะทําให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีต่อไปทั้งนี้หากผู้ใดพบเห็นการกระทําที่ไม่ถูกต้อง ขาดประสิทธิภาพและไม่โปร่งใสซึ่งได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็สามารถแจ้งกทจให้ดําเนินการตามอํานาจหน้าที่ได้โดยท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อกทจพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ในพื้นที่จังหวัดของท่านได้ทางเว็บไซต์ www.ggc.opm.go.th โปร่งใสไร้ทุจริตคือภารกิจของกทจ